เปิดเงินเดือนบรู๊ค ดนุพร นั่งแท่นโฆษก โผครม.เศรษฐาหนึ่ง เรียกว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย หลังจากที่สภาได้โหวตได้คะแนนจากสสสวอย่างท่วมท้น มีเสียงเห็นชอบ 482 เสียง ไม่เห็นชอบ 162 เสียง งดออกเสียง 81 เสียง จากทั้งหมด 728 เสียง ซึ่งก็เพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ 375 เสียง ล่าสุดนั้นเป็นที่ฮือฮาโผครม.เศรษฐาหนึ่ง หรือครม.นิดหนึ่ง ที่สะพัดกันว่อน โดยเพื่อไทยนั้นยึดคมนาคมแลกมหาดไทย ด้านอนุทินชาญวีรกูล สได้เป็นรองนายกควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนนายเศรษฐาจะควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อผลักดันนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท เพราะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยและของนายเศรษฐา เบื้องต้นนั้นโผครม.เศรษฐาหนึ่งก็เป็นที่คาดการไว้ อีกหนึ่งบุคคลที่ถูกจับตามองก็คือบรู๊ค ดนุพร ปุณกัน สามีของกบสุวนันท์ โผครม.เศรษฐาหนึ่ง บรู๊คนั้นนั่งตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง หลังเคยนั่งแท่นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในครม.ทักษิณ2 ช่วง 15 มีนาคม 2548 ถึง 19 กันยายน 2549 วันนี้เราจะไปเปิดเงินเดือนของบรู๊ค ดนุพร นั่งแท่นโฆษกรัฐบาล ครม.เศรษฐาหนึ่ง เงินเดือนประจำตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เงินเดือน 47,250 บาท บวกเงินประจำตำแหน่ง 10,000 บาท รวม 57,250 บาทต่อเดือน